สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ต่ายจะพามาดูวิธีการยืดผมในแบบฉบับของพี่ต่ายนะคะ เคสนี้นะคะก็จะเป็นคนผมฟูนะคะ แล้วก็หยิกมากๆนะทุกคน หยิกยันรากเลยนะทุกคนนะ อ่า นี่นะคะเห็นไหมนี่นะคะ หยิกมากๆยันโคนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็หนามากนะทุกคน ข้างบนนะคะจะเห็นว่ามีความแข็งแรงอยู่นะคะ เส้นผมมีความแข็งแรงอยู่ แต่ตรงส่วนปลายนะคะ ก็จะแห้งนะคะ ผ่านการทำเคมีมานะคะ ตรงส่วนปลายนะคะ เราต้องระวังให้มากนะคะ พี่ต่ายจะ จะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะ คือจะยุ่งกับเขาให้น้อยที่สุดนะคะ คือให้โดนน้ำยาน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะทุกคน นี่นะ ก็คือแห้งนะคะ ทุกคน อ่า เห็นไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ เคสนี้นะคะ เป็นเพื่อนช่างทำผมด้วยกันกับพี่ต่ายนะคะ ซึ่งเขาให้พี่ต่ายยืดให้นอกรอบนะทุกคนตอนกลางคืนนะคะ นี่นะคะ ปิดร้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปยืดผมนะคะ คือพี่ต่ายยืดให้แต่เป็นครีมยืดจะเป็นของเขานะ ทุกอย่างเป็นของเขาหมดนะคะ ทุกคน เขาเตรียมไว้ให้พี่ต่ายก็คือเป็น ชวัตขอบนะคะ สูตรอ่อนแอนะทุกคน ด้วยความที่เขากลัว ผมเขาเสียนะคะ เขาก็จะให้พี่ต่ายใช้สูตรอ่อนแอนะคะ แต่พี่ต่ายจริงๆพี่ต่ายมองว่าข้างตรงโคนน่ะเขาสามารถใช้ สูตรแข็งแรงได้นะทุกคน แล้วก็ส่วนปลายก็ใช้สูตรอ่อนแอได้นะคะ แต่เขามีอยู่สูตรอ่อนแอนะคะ เขามีอยู่สูตรเดียวนะคะ ก็ก็เลยให้พี่ต่ายใช้สูตรอ่อนแออ่ะพี่ต่ายก็จะใช้ตามนี้นะคะ แต่ที่สำคัญนะพี่ต่ายจะนวดนะคะ ลงครีมยืดนะคะ แล้วก็ จะนวดทุกช่อนะทุกคน นวดให้เยอะๆนะคะ ครีมลงให้ครีมยืดให้ฉ่ำๆนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ คือมันจะช่วยให้เส้นผมนะคะ คลายตัวได้ง่ายนะทุกคน นวดไปเรื่อยๆนะ พี่ต่ายจะนวดแบบนี้นะคะ ไปทุกช่อเลยนะคะ ทุกคน จะเห็นว่าพี่ต่ายมีใส่ครีมตรงปลายด้วยนะคะ ทุกคนแต่นั่นไม่ใช่ครีมยืดนะคะ พี่ต่ายใส่ทรีทเมนต์นะคะ ลงตรงปลายนะคะ การครีมยืดไปเลอะตรงปลายนะคะ อาจจะทำให้ผมช็อตได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ อ่าทุกคนเห็นไหมคะ เห็นตรงเส้นผมไหมคะ ขนาดเราลงน้ำยาฉ่ำๆนะคะ แล้วก็นวดเรื่อยๆนะคะ ยังลงยากเลยนะคะทุกคน ยังมีความดีดขึ้นมาหยิกเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นนะพี่ไต่ถ้าเจอเคสแบบนี้นะ พี่ไต่แนะนำว่า ถ้าผมเขายังดูแข็งแรงข้างบนนะ ใส่ สูตรแข็งแรงได้เลยนะคะทุกคน พอลงครีมยืดหมดทั้งหัวแล้วนะคะทุกคนพี่ต่ายก็จะวนกลับมานวดอีกรอบนะทุกคน แบ่งเป็นช่อๆนะคะแล้วก็นวดนวดนวดนะนวดทุกช่อนะคะให้ทั่วทั้งหัวนะคะ คือให้ชิดโคนมากลงน้ำยาให้ชิดโคนมากที่สุดนะทุกคน แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้โดนหนังศีรษะนะคะก็คือผมเขาหยิกมากหยิก หยิกติดโคนเลยนะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องใช้น้ำยาให้ชิดกับ โคนผมให้มากที่สุดนะคะทุกคน อ่าพอพี่ต่ายนวดทั้งหัวเสร็จแล้วนะทุกคนพี่ต่ายก็ทิ้งเวลาไว้ยี่สิบนาทีนะคะ หลังจากครบยี่สิบนาทีนะคะพี่ต่ายก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นนะคะว่า เส้นผมนะคะคลายตัวหรือยังนะคะ โดยการหยิบขึ้นมา สองสาม เส้นนะคะแล้วก็ดึงดูนะคะทุกคน ถ้าดึงยืดออกไปแล้วไม่หดนะคะก็แสดงว่าใช้ได้นะ หลังจากนั้นนะหลังจากที่ เส้นผมยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ แล้วพี่ต่ายก็นำลูกค้าไปที่เตียงสระนะทุกคน แล้วก็ใช้น้ำนะคะพรมที่ปลายผมนะคะ แล้วก็หวีตรงลูกผมนะให้เขาคลายตัวเหมือนกันนะให้เขาติดน้ำยานะคะเพราะว่าตอนที่เราลงนะคะอาจจะมีบางเส้นนะที่ไม่โดนนะคะทุกคน ก็ใช้หวีนะหวีตรง หน้าผากนะคะหวีตรงลูกผมนะคะประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะทุกคน อ่าหลังจากที่พี่ต่ายเป่าผมไปพอประมาณแล้วนะคะ พี่ต่ายก็ใช้ไดร์นะคะ มาไดร์ให้ผมแห้งนะคะทุกคนก่อนที่พี่ต่ายจะไปรีดผมนะคะ ก็จะเห็นว่าเส้นผมนะคะยังมีความเป็นคลื่นอยู่นะทุกคน ในกรณีแบบนี้นะคะ เราสามารถลงครีมยืดตรงส่วนที่เป็นคลื่นได้อีกนะทุกคน ลงไปอีกรอบหนึ่งสักสิบนาทีนะคะ แล้วก็ผมก็จะคลายตัวแล้วก็จะยืดตรงได้มากกว่านี้นะทุกคน แต่เคสนี้นะคะก็คือเป็นเพื่อนช่างกันเองนะคะ เขาชอบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสแค่นี้พอใจแล้วนะคะ เราก็ก็จะไม่ซีเรียสนะ แต่ถ้าใครทำหัวลูกค้าจริงๆนะ พี่ต่ายถ้ายืดไม่ตรงนะคะ เหมือนออกมาคลายไม่หมดนะคะ ยังมีความเป็นคลื่นอยู่นะ พี่ต่ายแนะนำให้ลงครีมยืดไปได้เลยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือลงแค่ส่วนตรงส่วนที่เป็นคลื่นนะทุกคนนะ อ่าหลังจากนั้นก็เข้ามาถึงขั้นตอนการรีดนะคะ เคสนี้นะพี่ต่ายรีด ช่อบางมากๆนะคะ ตรงส่วนท้ายทอยนะคะ จะเป็นลูกผมนะคะ เป็นผมที่ผมอ่อนผม อ่า อ่อนแอนะคะ เป็นลูกผมนะคะ เราจะใช้ไฟที่ ต่ำนะทุกคนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วพี่ต่ายก็จะเพิ่มไฟขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคน คือเคสนี้พี่ต่ายรีดช่อบางมากนะทุกคน ปกติจะไม่รีดช่อบางขนาดนี้นะ อันนี้พี่ต่ายรีดช่อบางเป็นพิเศษนะคะ เพราะผมเขาหยิกมากนะ หยิกยันโคนเลยจริงๆนะคะทุกคน แล้วพี่ต่ายต้องใช้ดึงนะคะ ดึงให้ออกนะ ดึงให้เหยียดตรงมากที่สุดนะคะ อ่ะแล้วเราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการโกรกแล้วนะคะทุกคน พี่ต่ายจะใช้ ครีมโกรกเป็นตัวแบ่งช่อผมนะคะ โดยพี่ต่ายจะลงส่วนด้านข้างก่อนนะคะ ก็จะลงแบบนี้นะทุกคนนะ ก็จะใช้ครีมโกรกแบ่งช่อๆนะ แบ่งเป็นช่อๆนะคะ จะไม่ได้ใช้กิ๊บหนีบนะคะทุกคน แล้วก็ลงตรงส่วนโคนก่อนนะคะ เราจะลงตรงส่วนโคนให้หมดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาลงตรงส่วนปลายทีหลังนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้กิ๊บนะคะทุกคน มือนึงก็ยกช่อผมขึ้นนะคะ อีกมืออีกมือนึงก็ ป้ายน้ำยานะคะ อ่าก็จะทำแบบนี้นะทุกคน ส่วนปลายนะคะ ถ้าเห็นว่ามันช็อตหรือแห้งมากนะคะ เราก็ใช้ ทรีทเมนต์รองพื้นไปก่อนนะคะ คอยป้ายน้ำยานะคะ หลังจากลงโกรกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่านะคะทุกคน พี่ต่ายจะทิ้งเวลาโกรกไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่าและแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก็คือการเป่าเพื่อเช็คงานอีกทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไดเก็บงานนะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าผมมีความยุบตัวลงเยอะนะคะทุกคน แล้วก็มีความเหยียดตรงนะคะ แต่ยังมีข้างในด้านในนะคะ ยังมีความเป็นคลื่นนิดหน่อยนะคะทุกคน ซึ่งพี่ต่ายมองว่าไม่ค่อยโอเคนะคะ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนช่างนางก็โอเคนะคะ ราคาก็กันเองกันเองนะคะ ก็เอาไปแบบกันเองกันเองกันแล้วกันนะคะ <laughs> อ่า ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ต่ายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ต่ายก็ต้องขอลาไปนอนก่อนนะทุกคน คือดึกมากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ good night ค่ะ